สวัสดีค่ะ พบกับฟางอีกครั้งนะคะ กับเจาะลึก UVDTF EP.3 ค่ะ คลิปนี้ฟางจะพาทุกคนมารู้ข้อควรระวังและวิธีรักษาเครื่องพิมพ์ UVDTF กันค่ะ ข้อควรระวังแรกนะคะ คือการขึ้นฟิล์มไม่ตรงค่ะ เนื่องจากเครื่องพิมพ์ UVDTF จำเป็นต้องใช้ สอง ฟิล์ม คือฟิล์ม A และฟิล์ม B ค่ะ เวลาขึ้นฟิล์มนั้นต้องประกบฟิล์มให้ตรงกัน ถ้าหากขึ้นฟิล์มไม่ตรง เมื่อพิมพ์งานไปเรื่อยๆ ฟิล์มจะเบี้ยว อาจทำให้ชิ้นงานเกิดความเสียหายได้ค่ะ อย่าลืมเปิดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนหมึกหมดกันด้วยนะคะ เพื่อให้เราเติมหมึกได้ทัน และป้องกันปัญหาแท้งหมึกแห้งค่ะ ถึงจะเสียงดังไปหน่อย แต่เปิดไว้เพื่อให้เราทำงานได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่วิธีการบำรุงรักษากันดีกว่าค่ะ หนึ่ง ก่อนใช้งานเครื่องต้องล้างหัวพิมพ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้งานพิมพ์ออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ สอง แนะนำให้พิมพ์ Color Bar ในขณะพิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันหัวพิมพ์ตัน เนื่องจากงานพิมพ์บางงานไม่ได้ใช้ทุกสี ทำให้บางสีไม่ได้พิมพ์ อาจจะทำให้หัวพิมพ์ตันได้ค่ะ สาม หากไม่ได้ใช้เครื่องพิมพ์เกิน สอง วัน ต้องแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้ เพื่อให้หัวพิมพ์มีความชุ่มชื้นตลอด ป้องกันไม่ให้หัวพิมพ์ตันค่ะ จุดสุดท้ายจุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ ไม่ควรปรับค่าแสง UV เองนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะ ควรใช้ค่าที่ทางช่างเช็คไว้ให้นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตค่ะ ทั้งหมดที่ฟางได้อธิบายไปนะคะ ทางธนสารเรามีทีมงานมืออาชีพ คอยแนะนำการใช้เครื่องและสอนทำไฟล์ และในวันติดตั้งเครื่องนะคะ ช่างจะมีการสอนใช้งานเครื่องอย่างละเอียด ลูกค้าหมดกังวลได้เลยค่ะ ThanasanIntergroup พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย